รู้ไว้ใช่ว่าประชาคมอาเซียน Quiz ประเทศไหนกันนะ ที่เป็นผู้ประสานงานหลักของอาเซียน เพื่อเปิดเสรีการค้าในสาขาโลจิสติกส์ ธุรกิจบริการโลจิสติกส์มีความสำคัญต่อการขยายเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนในอาเซียนเป็นอย่างมาก โดยผู้แทนจากแต่ละประเทศได้ประชุมหารือแผนงานบริการโลจิสติกส์ร่วมกันเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เมืองหลวงของประเทศผู้ประสานงานหลักนี้เองล่ะค่ะ ด้านประเทศผู้ประสานงานหลักนี้ก็อยู่ระหว่างพัฒนาระบบโลจิสติกส์เพื่อเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล โดยข้อได้เปรียบจากการมีชายฝั่งทะเลยาวกว่า สามพันสองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ที่ติดกับพื้นแผ่นดินใหญ่ของภูมิภาค โดยทางตอนเหนือก็มีท่าเรือไฮฟอง ตอนกลางก็มีท่าเรือดานัง ส่วนทางตอนใต้ก็มีท่าเรือไส้ง่อนรองรับ และประเทศผู้ประสานงานหลักสาขาโลจิสติกส์ของอาเซียนก็คือ เวียดนามนี่เองค่ะ